อีกวิธีหนึ่งก็คือ พอเรา รู้สึกตัวว่ากำลังคิดอะไรสักอย่าง ก็คิดซ้ำ อย่างเช่น คิดว่าวันนี้เขามี งานอะไรไม่รู้ เป็นงานศพหรือเปล่า เสียงดังเหลือเกิน พอรู้สึกตัวมาก็ เสียงดังเหลือเกิน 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 กลายเป็นคำบริกรรมไปเลย ไม่นานจิตใจก็ปล่อย ปล่อยด้วยความพอใจ ปล่อยเพราะว่าอิ่ม ไม่อยากจะคิดต่อ ที่ เราปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านได้ยาก เพราะพอรู้ตัวแล้ว เราก็หยุดทันที บังคับจิตใจ ให้กลับไปอยู่กับลมหายใจ แต่ใจหนึ่งก็รู้สึกเอ๊ยยังคิดไม่จบ มันยังไม่พร้อม พอไม่อยู่กับลมหายใจไม่นาน สติอ่อนลงน้อยหนึ่ง จิตใจจะวกกลับไปหาที่คิดเมื่อกี้นี้ คิดต่อ เพราะยังไม่อิ่มยังไม่จบ นั้นการที่เราจะปล่อยวาง ได้จริง ต้องพยายาม ทำให้เกิดความรู้สึกว่าอิ่มแล้วพอแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว ซึ่งกุศโลบายอย่างหนึ่งที่จะทำให้เกิดความ รู้สึกพอแล้วไม่เอาอีกแล้ว คือการจับ ประโยคสุดท้ายและคำสุดท้าย แล้วก็คิดซ้ำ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 จนกระทั่ง จิตใจเราเบื่อ แล้วปล่อย แล้วไม่เอาเรื่องนั้นอีกต่อไป อีกวิธีหนึ่งที่จะชวนให้จิตใจ ปล่อยวางความคิดอย่างเป็นธรรมชาติ ก็คือ นึกเหมือนกับว่าความคิดอยู่ในใจ เป็นตัวหนังสืออยู่ในผิวน้ำ เพราะมันนึกภาพว่าเป็นตัวหนังสือในผิวน้ำมันก็จะละลายของมันเอง โดย เราไม่ตั้งใจ มันก็จะเป็นเอง อันนี้ก็เป็น ข้อเสนอเกิดจากข้อสังเกตว่าที่จิตใจเราไม่ยอมปล่อย พอมันรู้สึกว่ายังค้างคายังไม่เสร็จยังไม่จบ นั้นเราก็ใช้ปัญญาของเราทำยังไงจิตใจของเราจะรู้สึกว่าพออิ่มจบแล้วไม่สนใจอีกแล้ว คำตอบของอาตมาก็คือให้จิตใจเบื่อในความคิดนั้น ให้จิตใจเบื่อด้วยการ พูดคำสุดท้ายประโยคสุดท้ายซ้ำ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 จนไม่เอาแล้ว หรือว่าตั้งใจคิดต่ออย่างมีสติช้าๆ แล้วความ เหลวไหลของความคิดนั้นก็จะปรากฏให้เราเห็น คือเวลา เราคิด มันจะมีความรู้สึกว่ามีเหตุมีผล แต่พอช้าลง แล้วก็ตั้งใจคิด เราจะเห็นชัดเลยว่าเป็นแค่เสียงอยู่ในสมอง เหมือนกับว่าอยากจะมีอะไรสักอย่าง กลัวว่าถ้าไม่มีอะไรคิดอยู่ในสมองแล้วจะเหงา ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนกับลุงโพชาท่าน เคยหัวเราะอยู่ว่า สอนโยม ที่มา หาท่าน ที่ ร้องทุกข์ว่ามีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านสอนให้ วาง ก็ไม่ยอมวาง ต้องการ แก้ปัญหาความหนักความเหนื่อย พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เว้นแต่วางของหนักที่กำลังแบกไว้ คือต้องการให้ครูบาอาจารย์สอนวิธี ที่จะไม่ต้องเป็นทุกข์ โดยมีเงื่อนไขอย่างเดียวว่าจะไม่ยอมวางสิ่งที่ ก้อนหินหนักๆที่กำลังแบกไว้ นอกจากนั้นจะทำทุกอย่าง พร้อมทุกอย่าง ทำไมจึงไม่วาง ก็ถ้าไม่วางไม่รู้จะ ได้แบกอะไรจะไม่มีอะไรแบกจะไม่รู้จะทำอะไรจะอยู่อย่างไร นั้น ความสำคัญ ของ การฝึกสมาธิอย่างเดียว อานิสงส์ ของสมถกรรมฐาน ก็คือการได้สัมผัสการได้ เห็นชัด เลยว่า จิตใจที่ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา มีความสุข มีความสุขอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าไม่คิดแล้ว บุคลิกเรา หายไป สิ่งที่ทำให้ตัวเราคือตัวเราสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรา มีค่า หายไปพร้อมกับความคิด อันนี้ไม่ใช่ ตัวรู้ ไม่ได้หายไปไหน ไม่คิดไม่ฟุ้งซ่าน มีความสุขมากกว่า การ คิดการ ปรุงแต่งต่างๆนานา ก็เป็นธรรมดาของ คนเรา เรามีอะไรที่ดีๆเราก็หวงแหนสิ่งนั้น เราก็ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งนั้น แต่คนภาคภูมิใจในสังขารร่างกายว่าตัวเองหล่อตัวเองสวย ก็ต้องหวงแหนร่างกายมากกลัวจะต้อง พลัดพรากจากความหล่อ กลัวจะต้องพลัดพรากจากความสวยงาม กลัวจะต้องพลัดพรากจากสุขภาพ อนามัย สำหรับผู้ที่ คิดเก่ง สมองดี ก็ต้องหวงแหนสมองหวงแหนความคิดดี เอาความคิดเป็นเราเป็นของเรา จนกระทั่ง ไม่กล้าปล่อยวางความคิด เพราะถ้าตัวเราคือความคิด ปล่อยวางความคิดคือปล่อยวางตัวเรา ก็กลัว เราจะแก้ยังไงทุกนี้ต้องเชื่อ เรามีศรัทธา ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่า ความคิดไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นสักแต่ว่าธรรมชาติอย่างหนึ่งเท่านั้น ปล่อยวางแล้ว ไม่ อันตราย ถ้าการปล่อยวางความคิด เป็นอันตรายแล้ว พระพุทธองค์ ไม่ทรงสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง ความคิดก็มีประโยชน์ต่อชีวิตเรามาก แต่ความคิดต้องมีวินัย เราต้องรู้จักกาลเทศะในความคิด ก็คิดเฉพาะเวลาที่ควรจะคิด เวลาไม่จำเป็นต้องคิด เราปล่อยวางความคิดได้ นั่นคือวุฒิภาวะของจิตใจ ก็เป็นเรื่อง ความเจริญ ในทางธรรม ในบางครั้ง ถ้าจิตใจเรา ฟุ้งซ่านมาก ยังไงไง มันก็จะคิดของมันอยู่อย่างนั้น เราเอาบทสวดมนต์ ไปคิดอยู่ในใจ แทนที่จะปล่อยไปคิดโน่นคิดนี่มันอยากจะคิดมากๆก็ให้ไปคิด แล้วแต่บทที่เราเคย ท่องไว้ จะเป็นชีนบัญชรแล้วจะเป็นอิติปิโสแล้วจะเป็นอะไรก็ได้ นึกอิติปิโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธ สัก108 รอบก็ได้ คือเมื่อกำลังของความคิดมีแรงมาก กุศโลบายต่างๆไม่ได้ผล ก็ใช้พลังนั้นสวดมนต์อยู่ในใจ ยังไงไงมันก็มีทางไปนะ ถึงแม้ว่า จะไม่หาย จะดีขึ้น วันแรก วันยาว วันยาก ก็เป็นอย่างนี้ทุกคน แต่มันก็จะค่อยๆดีขึ้น ส่วนใหญ่พอเรา คนเรา พ้นจากความฟุ้งซ่านได้บ้างแล้ว จิตใจเริ่มง่วง และบางทีก็ง่วงตั้งแต่แรก ความง่วงก็เหมือนกัน มันก็มีเหตุปัจจัยให้เกิดคล้ายกับความฟุ้งซ่าน เพราะเราเคย ใช้สมองทำงาน อยู่ทั้งวันทั้งคืน พอให้จิตใจเรา อยู่กับลมหายใจ มันก็ เหมือนกับส่งสัญญาณให้หลับ เพราะว่า ในชีวิตประจำวันถ้าเราคิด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 ทั้งวัน หยุดคิดเฉพาะเวลานอนหลับ พอเรา เริ่มปล่อยวางความคิด มันก็มีสวิตช์อยู่ภายในว่าถึงเวลาหลับแล้ว ที่เรื่องความง่วงเดี๋ยว วันนี้อาจจะมีเวลาน้อยอาจจะพูดต่อพรุ่งนี้แต่พูดสั้นๆอย่างนี้ว่า สติ เนี่ยสำคัญ เพราะก่อนที่เราจะง่วงเต็มที่ ต้องมีอาการอ่อนๆปรากฏก่อน ถ้าสติเราดีเราเร็ว เริ่มมี อาการของความง่วงเราก็ระงับได้ ทีนี้ถ้าเราเคยง่วง หรือสงสัยจะง่วง เราก็ ตั้งอกตั้งใจ ในนาทีเราเริ่มนั่ง ว่าจะไม่ให้ง่วงนะ ระวังนะระวังอย่าให้ง่วงนะ แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะ เหมือนเราจะเดินอยู่ในป่า แล้วมีผู้หวังดี ก็เตือนไว้ว่า ป่านี้ งูเยอะนะ งูมีพิษก็เยอะนะ พอเราออกเดินทางแล้วก็จะระวังตัวเป็นพิเศษใช่ไหม คอยดูอยู่ตลอดเวลา เราจะระวังมาก เพราะเรารู้ว่าที่นี่มีงู ถ้าเรานั่งสมาธิจะเป็นช่วงเวลาที่ปกติเราไม่ค่อยนั่ง หรือว่าเรา พักผ่อนไม่พอ หรือว่าเรากำลัง มีนิวรณ์ตัวนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเวลาเริ่มนั่ง เราก็บอกตัวเองว่าระวังนะระวังงูนะ ระวังความง่วงนะ นั้นพอมันเริ่มมีอาการของความง่วง เราก็จะได้ป้องกัน ถ้าว่า ง่วงรู้ว่าง่วง ไม่ง่วงก็รู้ว่าไม่ง่วง นั้นเราเอาความง่วง เป็นบทศึกษา ความง่วงสิ่งที่เราเรียกว่าง่วง มันคืออะไร คือไม่ต้องรังเกียจมันไม่ไป เสียใจ ว่าง่วงไม่ต้องท้อแท้ง่วงคืออะไร ความง่วงที่ปรากฏทางกายเนี่ย มันอยู่ตรงไหน ในร่างกาย ลักษณะอาการของมันมันเป็นยังไง ความรู้สึกทางใจ เป็นอย่างไร ที่แค่ตั้งใจดูความง่วง เอาความง่วงเป็นเครื่องกำหนดของจิต เปลี่ยนท่าที ต่อความง่วงว่าเป็นบทศึกษา ก็ทำให้เราพ้นจากความง่วงได้ ถ้าผ่าน พ้นจากความง่วงแล้วให้รู้ ว่ามันดีอย่างไร ความง่วง ง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้น โดยสาเหตุหลายประการ ท่านให้เราศึกษา ว่ามันเกิดอย่างไร เพราะอะไร บางทีก็เป็น แค่ความ เหน็ดเหนื่อย ขาดความพักผ่อนก็ได้ แต่ที่สำคัญก็คือ เกิดจากความ ยึดมั่น ถือมั่นในความ รู้สึกชั่วแวบ ว่า ขี้เกียจขี้คร้าน และความรู้สึก เบื่อหน่าย คือในการ bhavana ถ้าเราเป็นคน ชอบสนุก ชอบทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา พอมาอยู่กับลมหายใจ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะต้องมีความรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ ถ้าจิตใจไป จับอยู่ที่ความคิดว่ามันน่าเบื่อละ อันนี้จะเป็นเหตุให้ ง่วง จิตใจไม่สนใจ ขาดความ กระตือรือร้น ขาดความสนใจ ขาดศรัทธาในการกระทำ ไม่เชื่อว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ สำคัญจำเป็น อะไรก็ได้ จิตใจก็อยากให้มันสบายสบาย สมัยก่อนที่วัดป่านานาชาติ เราจะทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิที่ ศาลานอก คือไม่มีหน้าต่าง ก็หน้าหนาวก็หนาวเหมือนกัน นี่ตี 3:30ก็ทำวัดเช้า ก็ห้าม เอาผ้าคลุม ทำวัด ก็ต้องอย่างนี้ฮะ เรียบร้อย และก็อนุญาต ว่าหลังจากทำวัดแล้ว นั่งสมาธิต่อ ใครอยากจะ เอาผ้าสังฆามาคลุมอะไรก็ได้ อาตมาก็สังเกตอยู่บ่อยๆว่า พระองค์ไหนที่เอาผ้ามาคลุมจนกระทั่งถึงจุดที่ว่าไม่หนาวแล้วสบายไม่กี่นาทีแล้วก็หลับนะฮะ มันอุ่นมันสบายโอ้โห มันสบายเกินไป ใช่ไหม จิตใจก็เพลินอยู่กับความอบอุ่นท่ามกลางความหนาวเหน็บ แต่การ ทำสมาธิ เราจึงต้องระวัง เรื่องเจตนาเรื่องจุดประสงค์ ถ้าถามพระเณรว่า ทำสมาธิเพื่ออะไร ท่านคงตอบได้ทุกรูปเหมือนกัน ว่าสมาธิเป็นฐานของปัญญา ปัญญา นำไปสู่มรรคผลนิพพานอะไรทำนองนั้น ถึงแม้ว่านั่นเป็นเป้าหมายของทุกองค์ หรือว่าเป็นทฤษฎี ในชีวิตจริงแล้ว พอมันหนาวมันก็ไม่อยากจะอยู่ตรงนั้น มันอยากจะสบาย ถ้าเจตนาอยากสบาย เกิดขึ้นในระหว่างการนั่งสมาธิ เราไม่ได้ bhavana เพื่อมรรคผลนิพพานแล้ว เรากำลัง bhavana เพื่อขึ้นสวรรค์ และสวรรค์ ในปัจจุบันคือไม่หนาว <laughs> อบอุ่น นั้นมารที่จะเกิดขึ้นในการฝึกจิตมันก็มีมาก อย่างที่จิตใจเราแบบเพลินเพลินเบลอเบลอ ไม่คิด มันก็เป็นลมปราณใช่ไหมคือถ้าเคยผ่าน การสู้ กับความฟุ้งซ่านจนเหนื่อย พอจิตใจพ้นจากความฟุ้งซ่านแล้ว เนี่ยเราก็หลงอยู่ในความรู้สึกนั้น เมื่อกี้นี้บอกว่าไม่ฟุ้งซ่านในสังเกต แต่ถ้าไม่มีสติแล้วเพียงแค่ว่าชอบที่ว่าไม่ฟุ้งซ่านแล้ว แล้วก็เอาแค่นั้นเป็นที่พึ่ง สบายสบายสบายแบบไม่ต้องคิดมาก แต่นั่นก็คือโมหะ อยู่ตรงนั้น จิตใจก็เอาแค่นี้แหละ ดีแล้ว พอตีระฆังแหม นั่งสมาธิวันนี้แป๊บเดียวนะ ผ่านเร็วจัง ใช่มันผ่านเร็วเพราะว่ามันหลับไป นั่นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความง่วง ต้องไปดูที่เจตนา จุดประสงค์ ของเรา ให้สำคัญ แม่ท่านบอกว่ามีโยนิโสอโยนิโสมนสิการ เกิดขึ้น คือนิวรณ์แต่ละข้อได้ต้องมีความ คิดผิดบางอย่าง ต้องมีความดำริจะต้องมี ท่าทีที่ผิดไป บางอย่างมันจึงจะเป็นนิวรณ์ เรื่องความง่วงก็มีอีกประการหนึ่งบางทีมันมีบางสิ่งบางอย่าง อยู่ในใจ เป็นปัญหาเป็นเรื่องที่เรารู้สึกไม่ดีแล้วนั่งสมาธิแล้วมันเริ่มผุดขึ้นมา รบกวนจิตใจ อาจจะเป็นเรื่องความ ผิดพลาด การผิดศีล หรืออะไรที่เรารู้สึก อาย รู้สึกรับไม่ได้ จิตใจบางทีก็ ใช้วิธี ที่จะ ป้องกัน ไม่ให้คิดในเรื่องที่ไม่อยากคิด ก็คือปิดสวิตช์ ให้ง่วงซะ จะได้ไม่ต้องคิด นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องพิจารณา เราต้องเรียนรู้ ถ้าเก็บกดความคิด ไม่ยอมรับความคิดบางอย่าง มันก็ง่วงได้ ทั้งความคิดทุกประการก็รู้ว่าสักแต่ว่าความคิด รับรู้รับทราบ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายมันก็ค่อยๆหายของมันเอง แต่ถ้าเราจะเก็บกดเราจะบังคับไม่ให้คิดกลัวจะคิดกลัวจะรู้สึก อันนี้เป็นทางไปสู่ความง่วงเหมือนกัน ไม่ว่านิวรณ์ใดก็ตาม เรา ควรจะ ดูที่ตัวจิตเป็นหลัก คือเราเปรียบเทียบกับกระจก สิ่งที่รูปต่างๆที่ปรากฏอยู่ใน กระจกนั้น ก็ไม่ใช่ตัวกระจกตัวกระจกไม่ได้เปลี่ยน ตามภาพ ที่กระจกสะท้อนนั้น จิตใจก็ไม่ได้เปลี่ยนตามอารมณ์ จิตใจก็เป็นจิตเหมือนเดิม จิตมี นิวรณ์จิตไม่มีนิวรณ์ก็จิตเหมือนเดิม นั้นกุศโลบายแล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ในการปฏิบัติต่อนิวรณ์ ก็พยายามจับที่ตัวจิตผู้มีนิวรณ์และผู้ไม่มีนิวรณ์ เพราะจิตกับอารมณ์ จิตกับนิวรณ์ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ในวันนี้ก็ พูดได้นานพอสมควรถ้าพูดนานกว่านี้กลัวบางคนจะง่วง แต่ไม่ง่วงอาจจะฟุ้งซ่าน ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับสักที เรื่องนิวรณ์คงจะมีพูดต่อแต่สำหรับวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา